สวัสดีครับ มาพบกับรายการวิชาคนอยู่กับผมณรงค์วิทย์ แสนทองครับ 4 เหตุผลที่ทำให้คนบางคนยังไม่ประสบความสำเร็จครับ เหตุผลแรกเลย คือคนที่ยังไม่สำเร็จเนี่ยทำแล้วทำลายครับทำแล้วทำลายคืออะไร เวลาทำอะไรขึ้นมาแล้วมักจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆพอทำไปสักพักหนึ่งก็ย้อนกลับไปดูสิ่งที่เคยทำในช่วงแรกๆแล้วบอกว่ายังไม่ค่อยดี ยังไม่ดี ยังไม่เป็นที่น่าพอใจ หลังจากนั้นก็ทำไงต่อครับ ก็ทิ้งมันไป ก็คือทำลาย ผมอยากยกตัวอย่างง่ายๆว่ามีคนหลายคนนะครับ เริ่มทำ YouTube นานมากแล้ว แต่ทำแล้วทำลาย ทำแล้วทิ้ง ทำแล้วทิ้ง เพราะอะไร เพราะเวอร์ชั่นใหม่ คลิปใหม่ที่ทำอ่ะมันดูดีกว่าคลิปเก่าๆแล้วพอไปดูในช่องของตัวเองแล้วปรากฏว่าเอ้ยคลิปเก่าดูไม่ค่อยมืออาชีพ ไม่ค่อยดีตัดต่อไม่เนียนเสียงแทรกเสียงอะไรเงี้ยภาพไม่ดี แทนที่จะเก็บมันไว้เพื่อพัฒนาก็ไปลบทิ้งครับ สุดท้ายช่อง YouTube ที่ทำมา2 ปี 3 ปีจริงๆคลิปเนี่ยอาจจะเป็น100คลิปแล้วแต่ไปดูปัจจุบันเหลืออยู่แค่ 2-3 คลิปครับ แล้วใครมันจะมาติดตามอ่ะอันนี้ก็คือมีคนที่ไม่สำเร็จส่วนใหญ่มีนิสัยประเภทนี้ครับทำแล้วชอบไปทำลายผลงานในอดีตของตัวเองทิ้ง การทำแบบนี้ไม่ทำให้เกิดการต่อยอดโดยเฉพาะถ้าใครทำอะไรในโลกออนไลน์หรือจริงโลกออฟไลน์ก็ได้ครับคือทำแล้วไม่ต่อเนื่องครับทำแล้วทิ้งไปเริ่มต้นจากศูนย์ใหม่นะครับอยากจะมองให้เห็นภาพเหมือนกับคนที่ปลูกต้นไม้อะไรเงี้ยตอนแรกๆก็ไปขุดดินเจอเศษหินเศษทรายเศษปูนมูลสัตว์อะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นที่ที่แบบอาจจะเป็นดินโคลนดินทรายไม่ค่อยดีหรอกก็ตอนแรกก็ยังไม่คิดอะไรเนาะหลังจากนั้นพอเริ่มปลูกต้นไม้ต้นไม้เริ่มงอกนะโตขึ้นก็เริ่มรู้สึกว่าดินข้างๆต้นไม้ไม่ค่อยสวยร่องน้ำนี่ก็ไม่ค่อยดีนะฮะไอ้หญ้าตรงนี้ก็ไม่ดีน่าจะเอาเศษหินเศษปูนที่อยู่ข้างล่างออกนะต้นไม้มันจะได้เติบโตคือคิดเยอะมากครับสุดท้ายเป็นไงฮะก็อาจจะไปเซาะร่องเซาะรากต้นไม้ทำไปทำมาเหลือแต่ต้นไม้ครับรากไม่มีแล้วเพราะว่ามัวแต่ไปแก้ไอ้สิ่งที่มันเป็นปฏิกูลมูลฝอยที่อยู่ข้างล่างที่เราไม่พอใจกับมันนะ สุดท้ายแล้วต้นไม้เนี่ยมันจะเติบโตครับ อันนี้ก็คือ เป็นนิสัยที่หลายคนเจอคือเราเรียกว่าเป็นคนที่แบบชอบทำอะไรแล้วมันต้องดีครับ แล้วดันเอาความดีณปัจจุบันไปตัดสินความดีในอดีต เหมือนเรากำลังบอกว่า เฮ้ยตอนนี้เรากำลังวาดรูป พอไปดูรูปตอนเราวาดตอนประถมมัธยมเราบอกมันไม่ดีก็ เผาทิ้งหมดเลย สุดท้ายชีวิตนี้มีแต่ปัจจุบันไม่มีอดีตคือไม่มีประวัติศาสตร์ไม่มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้ฟังว่าที่เรามาถึงจุดนี้ได้เพราะอะไรนะครับ อันนี้คือนิสัยข้อแรกที่ทำให้คนบางคนยังไม่สำเร็จนั่นก็คือทำแล้วชอบทำลายครับ ข้อที่สองฮะ ทำสเปะสปะ รวมร่างไม่ได้เลย คือเป็นพวกที่แบบชอบเรียนรู้ชอบอะไรใหม่ๆคือไม่รู้อะไรมาแกก็คว้าหมดอะเรียนหมดรู้หมดทำหมด สุดท้าย พอย้อนหันกลับไปดูว่าไอ้ที่เรียนมาที่ทำมา มันรวมร่างไม่ได้ถ้าเป็นเหมือนซื้อ เศษจิ๊กซอว์มาก็ ซื้อมาเต็มบ้านเลยแต่มันต่อกันไม่ได้สักอันนึงนะหรือถ้าเป็นไปซื้อถุงเท้าหมอมาก็ได้แต่ถุงเท้าแบบคนละคู่นะฮะ เนี่ยข้างเดียวกันบ้างอะไรเงี้ยตกลงคือเอาไปใช้ทำอะไรไม่ได้พูดง่ายๆชีวิตเนี่ย มีสต็อกของ ความรู้มีสต็อกของสิ่งที่ทำ มีสต็อกของผลของที่ทำเนี่ยเยอะเต็มบ้านไปหมดเลยแต่ เอามาทำอะไรไม่ได้ครับมันเป็นเศษๆหมดเลยครับคือเราเรียกว่าเป็นเศษของความรู้เป็นเศษของการกระทำเป็นเศษของผลงาน ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร คือถ้ามันมีสัก แบบเดียวกันทั้งหมดต่อให้สเปะสปะก็ยังพอทำอะไรได้เช่นเรามีแต่ เศษแต่มันเป็นเหล็กหมดเลยนะเศษอะไรไม่รู้เราเก็บแต่มันเป็นเหล็กหมดเลย ก็จะพอเอาไปหลอมได้นะขึ้นรูปได้มีแต่พลาสติกอย่างเดียวก็ได้แต่นี่มีกระดาษเศษเหล็กเยอะแยะไปหมดตกลงไม่รู้เอาไปทำอะไรได้สักอย่างชีวิตหลายคนก็เป็นแบบนี้ เรียนเยอะมากคือถ้าย้อนกลับไปเนี่ยนั่งคุยกับเขาเนี่ยเขารู้ทุกเรื่องครับ แต่ถามว่าเก่งสักเรื่องไหมไม่เพราะว่าเรียนสเปะสปะและอีกอย่างก็คือ มันต่อยอดไม่ได้ คือที่มีอยู่เวลาผ่านไป นะ ความรู้ เพิ่มขึ้นแต่มันไม่สามารถเอามาต่อยอดได้มันเป็นความรู้แบบกระจายตัวครับ คือถ้าเป็นของเนี่ยไม่สามารถวางทับซ้อนเพื่อให้มันสูงขึ้นได้เป็นของที่วางและกินพื้นที่ในชีวิตเยอะมากครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่สองที่ทำให้คนบางคนยังไม่สำเร็จคือทำแบบสเปะสปะรวมร่างไม่ได้ครับ เหตุผลที่สามครับ ชอบทำเพื่อคนไกลมากกว่าเพื่อคนใกล้ หลายคนเนี่ยมีแรงบันดาลใจอยากทำโน่นอยากทำนี่แล้วก็เริ่มต้นจากทำเพื่อสังคมทำเพื่อคนอื่น ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อะไรเงี้ยรู้สึกมันได้ก็เรียกว่าได้แรงดีนะแรงใจคือหมายถึงว่าโอ้โหถ้าคิดอย่างนี้ทำอย่างนี้นี่ได้รับเสียงเชียร์เพียบเลยแต่เชื่อไหมเป็นเสียงเชียร์จากคนภายนอก ไอ้คนในบ้านคนในครอบครัวไม่ได้อินอะไรกับเราเลย แล้วหลายครั้งเนี่ย ทำกับคนในเนี่ยยังไม่ดีพอแต่นะอยากจะออกไปทำกับคนไกล นะก็คือคนนอก ด้วยเหตุผลอะไรก็ว่าไปก็เรียกเป็นแรงบันดาลใจเป็น inspiration นะครับ อันนี้ก็คือคนแบบนี้ส่วนใหญ่ก็เรียกว่า ไม่ได้สำเร็จเพราะว่า ทำแต่สิ่งที่เป็นเขาเรียกว่า นอกฐานชีวิตตัวเองครับคือฐานชีวิตไม่แน่นนะ เก่งแต่เรื่องไปทำให้กับคนอื่นเพื่ออย่างนั้นอย่างนี้แล้วเชื่อไหมพอไปทำเพื่อคนอื่นเนี่ย สิ่งที่ได้ก็คือทำแล้วมันก็ละลายหายไปครับมันไม่ได้ย้อนกลับมาสร้างฐานรากความมั่นคงในชีวิตให้กับตัวเองนะครับ แล้วบางครั้งทำไปเนี่ยมันเหมือนทำฟรีอะ คือคนที่ได้รับ ก็รับแต่ไม่ปฏิเสธนะแต่ก็ไม่ได้ประทับใจเฉยๆเช่นบางคนทำกิจกรรมนี้เพื่อเอาเงินไปทำบุญทำกิจกรรมนี้เพื่อช่วยเหลือสังคม บางทีสังคมที่ไปช่วยก็เฉยๆนะมันมีคนบริจาคมีคนให้มาเยอะ หรือบางครั้งก็ไม่ได้ให้ในสิ่งที่จำเป็นเขาบริจาคเงินก็บริจาคเงินก็ไม่ได้ตอบโจทย์อะไรนะครับ กลายเป็นว่า ก็ทำฟรีฮะ คือ ฟรีหมายถึงไม่มีคุณค่าทั้งผู้ให้และผู้รับ ในขณะที่ เราไม่เคยสร้างฐานความแข็งแกร่งจากภายในคือทั้งตัวเองครอบครัว คือถ้าเมื่อไหร่ที่เราสร้างความสำเร็จความแข็งแกร่งจากภายในเช่นในครอบครัวหรือคนรอบข้างเราได้ วันนั้นเราสามารถที่จะช่วยเหลือคนได้อีกเยอะแยะมากมายเลย มีกรณีหนึ่งที่มีลูกศิษย์มาขอคำปรึกษาครับ ก็คือคิดอยากทำนั่นเพื่อการกุศลนู่นนี่ผมถามจริงเหรอ เคยทำอะไรเพื่อ คนในครอบครัวบ้างยัง หรือเคยทำอะไรเพื่อไปต่อยอดกับสิ่งที่เขาทำอยู่ในครอบครัวบ้างยัง เคยทำอะไรเพื่อที่จะเติมเต็มความต้องการความอยากของคนในครอบครัวบ้างหรือยังก่อนที่จะไปเติมเต็มความอยากให้กับตัวเองโดยใช้สังคมเข้ามา ซึ่งพอคุยเสร็จสุดท้ายบอกนี่ไงถ้าชีวิตเรา เนี่ยที่ผ่านมาเราทำเพื่อ คนไกลมากกว่าคนใกล้ใช่ไหมนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่3ครับคือชอบทำเพื่อคนไกลมากกว่าคนใกล้นะ เหตุผลสุดท้ายคือข้อที่4ครับที่ทำให้บางคนยังไม่ประสบความสำเร็จก็คือ โลกมันกว้าง แล้วทางเดินมันก็กว้างขึ้นไปเรื่อยๆจริงๆต้องเปลี่ยนใหม่ครับโลกยิ่งกว้างทางเดินต้องยิ่งแคบครับ คือการมอง โลกกว้างคือการเห็นการรับรู้ดีครับ แต่เวลาจะออกเดินอ่ะอย่าเดินบนทางที่มันกว้างเหมือนโลก เพราะมันจะทำให้ไม่โฟกัส ก็คือเดินสเปะสปะเสียเวลาออกนอกเส้นทางเพราะไม่รู้ว่าเส้นทางมันคืออะไร ไม่ต่างอะไรจากคนที่ว่ายน้ำในทะเลไม่เห็นขอบฟ้าไม่เห็นขอบน้ำ ไม่เห็นขอบดินคือมันก็ว่ายไปเรื่อยตกลงเราว่ายตรงหรือไม่ตรงไม่มีใครรู้นะครับ ไม่เหมือนกับคนที่เดินบนสะพานนะแคบๆนะกระดานแผ่นเดียว2แผ่น ยิ่งถ้าเกิดข้างล่างเป็นน้ำอีกนะข้างล่างเป็นจระเข้อีกนะโอ้โหอันนี้คือนอกจากว่าโฟกัสคือเดินตรงแล้วนะครับก็จะทำให้ไม่เกิดความประมาท เพราะว่ามันต้องมีสมาธิโฟกัสกับสิ่งที่ทำ ถ้าเป็นการเดินทางก็คือลัดสั้นตรงเพราะว่าทางมันแคบนะฮะ มันไม่เหมือนทางกว้างที่แบบเดินไปก็ออกนอกลู่นอกทาง คือถ้าเรามองกว้าง แต่ทางมันกว้าง โอกาสหลุดก็เรียกว่า หลุดเส้นทางนี่มีเยอะ โลกกว้างก็จริงแต่ทางที่เราเดินแคบแน่นอนเราคงโฟกัสกับการย่างก้าวไปแต่ละก้าวแล้วก็เหลือบไปมองโลกกว้างบ้างเป็นระยะระยะนะครับ จะทำให้เราสามารถอยู่ประสบความสำเร็จในโลกกว้างได้ด้วยการสร้างทางเดินที่แคบๆเพียงพอกับชีวิตของเราที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ทั้งหมดนี้ก็อยากจะฝากไว้เป็นข้อคิดว่า ถ้าเรามีเวลาเหลือ1ปี2ปีในชีวิตนี้เหลือ5ปีเหลือ20ปี เราควรจะทำอะไรก่อนหลัง อะไรที่เราควรทำอะไรที่เราไม่ควรทำ แล้วถ้าเราทำอะไรเนี่ยต้องถามตัวเองว่า ระยะเวลาผ่านไปเราได้เปรียบคนที่เขา ทำหลังเรายังไง เพราะบางคนเนี่ยทำธุรกิจมาเนี่ยผมเคยเห็นเหมือนกัน เข้าไปดูเว็บไซต์ ไม่เห็นมีอะไรแตกต่างเลยบริษัทที่ตั้งมา 20-30 ปีกับบริษัทที่ตั้งมา1ปีก็เผลอๆบริษัทที่ตั้งมา1ปีเว็บไซต์ดูดีกว่าด้วยซ้ำ ไม่มีไอ้เว็บไซต์ที่ตั้งมา20ปีดูได้เปรียบเลย เพราะเขาไม่เคยเอาประสบการณ์เดิมไม่เคยเอาลูกค้าเดิมไม่เคยเอาเรื่องราวเดิมไม่เคยเอาความสำเร็จเดิมมาทำให้มันเป็นโรดแมปเป็นเรื่องราวเป็นความสำเร็จ คือเข้าไปก็ดูปัจจุบันเท่านั้นเองนะครับ คนบางคนก็เหมือนกันบางทีชีวิตนะมีเรื่องราวเยอะมากเลยแต่ไม่เคยเอาเรื่องราวเหล่านั้นมาต่อยอดนะ มาผูกโยงเข้าด้วยกันเพื่อจะทำสิ่งใหม่ อีกเรื่องนึงนะครับคนส่วนใหญ่เวลาไปเรียนรู้อะ เรียนเสร็จแล้วค่อยถามว่าเอาไปทำอะไรครับ จริงๆเราควรจะ วาดโรดแมปหรือแผนที่ชีวิตก่อนว่า เฮ้ยไอสิ่งที่เรากำลังจะไปเรียนเนี่ยมันน่าจะเอาไปต่อกับอะไรได้บ้างนะ เอาไปเป็นฐานอะไรได้บ้างก็คือต้องมีแบบพล็อตไว้ในหัวหรือในกระดาษว่าที่เราไปเรียนตรงเนี้ยมันน่าจะแตกหน่อต่อยอดไปไหนได้บ้างไม่ใช่เรียนเพื่ออยากรู้แล้วก็จบกันนะครับ ถึงแม้ว่าคิดแล้วทำไม่ได้แต่อย่างน้อยผมเชื่อว่าถ้าเราคิดก่อนก็คือได้เปรียบกว่า เรียนเสร็จมาคิดทีหลังเนี่ยมันยากเนาะ บางครั้งเนี่ยเราเลือกผิดนะแทนที่เราไปเลือกเรียนอีกอย่างนึงเราไปเลือกเรียนอย่างนึงสุดท้ายมันเอามาต่อไม่ได้มันกลายเป็นเศษของเหลือความรู้เหลือๆในชีวิตเยอะมากเลย ไม่สามารถเอามาประกอบร่างกันได้ อันนี้ก็ยังฝากไว้ว่าอย่างน้อยเวลาเรียนรู้อะไรก็คือต้อง มองให้เห็นว่า ยิ่งเรียนรู้เรายิ่งต่อยอดนะฮะ จะต่อแบบไหนอีกเรื่องนึงนะครับ หรือมันเป็นฐานอะไรก็ตามมันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบ เหมือนเรียงหนึ่งต่อหนึ่งบางทีเนี่ย สมมุติเรามีเหมือน อะไรถังน้ำมัน เราไม่จำเป็นต้องเป็นถังน้ำมันแบบประเภทเดียวกันที่มันเรียงทับซ้อนขึ้นไปเรื่อยบางถังมันอาจจะเรียงออกด้านข้างก็ได้แต่พอเรียงออกด้านข้างเสร็จมันจะกลายเป็นฐานที่กว้างขึ้นไอ้ถังที่เรียงขึ้นข้างบนก็สามารถที่จะเรียงได้สูงขึ้นเพราะมีความมั่นคงก็เช่นเดียวกับความรู้ที่เรามีครับ บางความรู้ไม่สามารถต่อยอดแบบหนึ่งต่อหนึ่งกันได้แต่มันจะกลายเป็นฐานของความรู้ที่จะ ส่งเราให้สูงขึ้นไปกว่าเดิมไปสู่ความสำเร็จที่เราต้องการได้นะครับ ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดครับอันนี้ได้จากการได้พูดคุยกับ เพื่อนๆลูกศิษย์บางคนที่อาจจะ ยังคำเป้าในชีวิตยังไม่เจอนะครับมีสิ่งที่ต้องทำทุกวันมีสิ่งที่อยากทำทุกวันแต่สุดท้ายมองย้อนกลับไปก็ยังไม่เห็นว่าที่ผ่านมามีอะไรดีขึ้น มองไกลออกไปก็ยังไม่รู้ว่าตกลงจะไปไหนนะครับก็ไม่ต่างจากโฟมลอยน้ำที่เคว้งคว้างอยู่กลางทะเลหาที่ไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่มีเรือไม่มีใบที่จะชักไปทางไหน ไม่มีแผนที่ไม่มีอะไรนะเข็มทิศ ก็เคว้งอยู่อย่างนั้นนะครับตกลงก็คือใช้เวลาพอกับคนอื่นแต่ก็ลอยไปลอยมา ขอบพระคุณสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ